Death Valley ครับตอนนี้เราอยู่
อากาศเย็นมากเลย
Death Valley ครับ
ตอนนี้หันหน้ามาทางนี้จะได้แสงฮะ
หนาวนะ
โอเคสวยงาม
โอ้เย็นเย็นเย็นมากเย็นมาก
Death Valley มีป้ายข้างหลังส่องสวยงามมากครับผม
อ้าย
สุดยอดครับ Death Valley ครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะ
ครับห้าสิบสามฮะ
เย็นมาก
ห้าสิบสาม
แต่ว่าแต่วันนี้มันจะเย็นถึง แปดสิบสาม แปดสิบสี่นะฮะสูงสุด
โอ้อากาศดีๆนะกลางอยู่กลาง
อ่า
พี่ชายกับน้องชาย
นี่ครับครับ
การกลางหน้า
โอ้เลยครับนี่ครับรถเราเนี่ยผ่านเลย ไปลุยดูถนนทางดิ ยืดกล้องออกไปข้างนอกก็ได้
โอ้โห ฝุ่นกระจุยกระจายเลยนะ
กระโดดที่ฝุ่นเกาะ
เฮ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆครับเนี่ยเรามาถึง racetrack นะครับนะ ดู เบรกตรงนี้ด้วยนะ <laughs> โอ้เป็นทางยาวมานี่เลยเนี่ย ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาครับ นะเขามาหยุดอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับเป็นทางนะ โอ้โห ก็มีทีมพวกเราหกชีวิตแล้วก็อีกสองชีวิตของ นักท่องเที่ยว ของ ฝรั่งนะครับมา เอาขูดเลขขูดเลข สามสองสามครับพี่น้องครับคุณจอยให้หวยครับ โล อายัมพะทะอันตา เชิญเทวดามาลงแล้วนะ สี่แปดสอง ว้าว เอาไปเลยครับพี่น้องครับสี่แปดสองครับ ปิกนิกกันที่กลางหุบเขา Death Valley นะครับป้าดคุณจอยเบิ่งดูคุณจอยมีกับข้าวอะไรมาบ้างเนี่ย
ฮะหมูทอดข้าวเหนียว
เยอะเลยเนาะ
โอ้โหข้าวไข่เจียวกับลาบไก่ของเขานะ <laughs> ไหนแกะหมูทอดดิ
ก่อนมันเข้าไปใส่แล้ว
แกะหมูทอดเนี่ย
แล้ว
โอ้ยมีข้าวกล่องมา โอ้โห
ถ่ายรูปให้อาจารย์กัน
เอาเอาคุณจอยแกะหมูทอด
เดี๋ยวตักน้ำพริกมาใส่ในนี้ก่อน
อ่าฮะ
เพราะว่า
ไปเขามีน้ำพริกมาด้วย
ใช่
นี่ครับพี่น้องครับ กลางหุบเขานะ <laughs> เรามากินข้าว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เรามากินข้าวกันที่ racetrack นะครับผมบ้าโถ พี่โคบพี่โคบป๊า
ครับผม
ดโน่เอาปูนั่งตรงนี้นะครับ นี่น้ำพริก น้ำพริกตาแดงนะ
ตาแดงปะ
ใช่ใช่ ดมดูดิมันมีมีอะไรนี้แบบ
มันไม่ขาวมั้ง
อ่าน้ำพริกเผานะน้ำพริกเผาตาแดงนะครับไข่
อืม
ต้องถอดรองเท้าผู้ดีนะต้องถอดรองเท้ากินข้าวนะผู้ดี
เจียว ลาบไก่ โอ้ผู้ดีต้องถอดรองเท้าใช่ไหม
พอดี
เอาไหนดูดิคุณจอยนี่หมูทอดนะกระดูกหมูทอด
หมูทอดค่ะ
มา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 
โอ้โหกินกลางดินนอนกลางดินกินกลางทรายนะครับตอนนี้ครับ
ใช่ใช่
อ่า
โอ้พี่อินทร์
ครับผม
พี่ทหารของเรานะฮะ
เก่งมากเลย
ฮ่ามาแล้ว
ไปไหนไปด้วยกันนะครับเนี่ย
ไปด้วยกันไหมห้ามหนีจากกันฮะ
ห้ามหนีจากกันนะ
อ๋อ
นี่ไงกระดาษกระดาษเปียก
โอเคครับ มาดาดเปียกได้ดาดเปียกได้
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์คิว
ฆ่าหรืออะไร
โอ้โห
ค่า
อ่านึกว่าตาย
ค่าเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
นะ ทีมงานของเราครับกิน
ฆ่าเราหรือฆ่าเชื้อ
ค่าเชื้อ
ข้าวด้วยกันครับพี่น้อง
thank you
อ่า
ครับ
กระดาษหยิบไปค่ะ
อ่ากินข้าวด้วยกันครับผม
พี่โค
ขอบคุณครับ
อ่า
โอ้โห
เอาตรงนี้ก่อน
กระดูกหมูข้าวเหนียวด้วยนะ
ใช่
อ๋อ
นี่ก็จิ้มกันทีเดียว
อ๋อ หมู
อ่า
มันมีกระดาษเปียก
อ่าเชิญครับ
ลากมาครับเราลากมา
<laughs> สุดยอดครับผม
จะไม่เป็นไรเหรอเนี่ยกินข้าวเหนียวไอ้ไอ้เนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ย
แอลกอฮอล์
ไม่เป็นไรแล้วครับใส่เข้าไป
จะเป็นสนใจครับ
เอากระดาษนี้เช็ดอีกก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรพี่โค
ขนาดเชื้อยังตายเราจะเหลือเอาไม่ได้
เออโอ้วาย โอ้โหข้าวเหนียวครับพี่น้องครับ
ขนาดเชื้อยังตายเลยเราจะเหลืออะไร
เกิน เกินคำว่าสะอาดเลยเนี่ย
ใช่
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
แอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเลยเหรอ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ปั้นใหญ่ๆเป็นไงปั้นใหญ่ๆไหม
เต็มที่เลย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว โอ้ยแบบดู
เอา
มา
อืม
เอาเลยเอาเลย
อือหือ
ให้มือมันแห้งก่อนค่อยอันนี้ได้
อืม
กระดูกหมูนี่
อือฮึ
อืม
เอาเลยมาก่อน
อือหือ
ที่เลย มันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถ
อร่อย ใช่
นี่เป็นเป็น moment ของชีวิตเลยนะ
ครับ
อืมสุดยอดเลยอ่ะ
เอาเงี้ยเนาะ
ครับผม
หาที่ไหนได้
ต่าง
หาที่นี่แหละ
เดธวัลเล่นะเนี่ย
ใช่
มาได้
มากินข้าวที่ Death Valley ครับ
เอาละสามชิ้นพอแล้วเคี้ยวไม่ไหว
ทำไมฟันปลอมร่วง
ฟันแย่ครับ
อืมไข่เจียวครับ
มันต้องเคี้ยวครับของพวกนี้
อืม
นี่นี่นี่ข้าวไข่เจียวแกะแกะแกะ
อือฮึ
อืมเนาะ
แย่แล้วแย่แล้ว
โอเค
อืม
หยิบเลยนะคะ
โอ้ยวางด้วยนะ
ไข่เจียวก็มีด้วยเหรอ
อืมไม่ทันเนี่ย
สุดยอดนะ
กินข้าวไม่หมดไม่เป็นไร
ลาบไก่ลาบไก่
กินเลย
อ๋อมันมีมื้อต่อไปไม่ต้องกลัว
ก็
อืม
อืม
อือหือเหมือน
อืม
ไข่เราต้องเอาเลยไม่ได้หรอก
บ้างด้วย
อืม
สุดยอด ผมเลยไม่ได้เอากระดาษมา อืม
กระดาษเหรอคะนี่
อ่ะ
มากินข้าว กลางทะเลทรายครับพี่น้อง ผักหลาย
ตอนเดินอย่างนี้นั่น
ใช่
อืม ลองไข่เจียวดิ ฝีมือคุณจอย
แสบต้องตา
นี่ถ้าไม่ในน้องจอยก็สงสัยจะไม่ได้กินข้าวงานนี้
อืม
ไข่เจียวทอดกันตั้งแต่เมื่อวาน
thank you เนาะเดี๋ยวนะ
เมื่อคืนทำงาน
เดี๋ยวมันไปอุ่นในท้องเอง
อืม
อืม
แต่ว่าหมูทอดนี่ต้อง
หมอทำงานเหรอเก่งนะเนี่ย
ต้อง
เมื่อคืนทำงานแล้วก็เลิก
ฮะ
ต้องจานจูนะหมูทอด
ตีหนึ่ง
โอ้โหจริงเนี่ย
จานจูนะ
อืม
นอนชั่วโมงเดียว แต่ก็โอเค
จานจูจานจู
อืม เก่งมากนะ
อืม
นอนตั้งแต่สองทุ่มกว่าจะได้นอนจริงๆก็ประมาณเที่ยงคืน
อืม
อืม
อืมเพราะว่าหลวงพี่ท่านเดินไปเดินมา
อ๋อ
พี่ท่านบอก
อ๋อ มารอที่วัดเลยเนาะเมื่อกี้นะ
ใช่มานอน
ที่ท่านอืม
มาช่วยเตรียมข้าวของนู่นนี่นี่หน่อย
อืม
อ๋อครับ
อืม
เพราะว่า
จำเลย
เตรียมทอด อืม
อร่อยไหมครับคุณจอย
อร่อยอ่ะ
เบ้า
ได้บรรยากาศมากเลย
อร่อยเพื่อขึ้นกับเฮียเปล่า
อยากคนกินเลยอยากกินกันหลายๆคน
อืม
ดีนะ
อากาศก็ดีด้วยนะ
ค่ะใช่
อืม
อีกอย่างน้อยสี่ชั่วโมงถึงถึงบ้านเนาะ
ประมาณนั้นครับ เพราะเมื่อเช้าเราออกมาประมาณหกโมงฮะ
อือฮึ
ก็มาถึง เก้าโมงก็คือถึงตรงหน้าปากทางเลย
โอ้โห
จริงๆวิ่งมันนี่ต้องใช้เวลาสองสามชั่วโมงนะนี่เราทดเวลาได้สองชั่วโมง
แต่เรา speed นะ
โอ้
อืม
ทางมันดีขึ้น ทางมันดีมาถึงนี่ก็คือยังไม่ถึงสิบเอ็ดโมงเลย
อืม
เออ
ทางดีขึ้น
ก็คิดดูดิหกโมงไม่ถึงสิบเอ็ดโมงก็ก็สี่ชั่วโมงเอง
อืม
อันนี้บอกว่าขนาดว่าทางดีขึ้นนะยังอย่างนี้นะ
ทางนี้ขึ้นยังเขย่าอย่างนี้ครับ
แต่มาเขย่าตอนสุดท้ายนี่เอง
อืม
โอ้โหเขย่าสุดๆเลย
เมื่อกี้ เขย่าจนขาอันนั้นมันหักอ่ะ
ออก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  ใช่
เขย่าจนขากล้องหักครับพี่น้อง
แล้วก็ของเฮีย
ขาต้องหักน็อตหลุดด้วย
นั่นก็หลุด
เหลือเกินจริงๆ
อืม
อืมแล้วคนจะเหลืออะไร ถ้าคนกำลังท้องสามเดือนก็จะไม่
เครื่องไม้
โอ้โห
คลอดก็ให้รู้ไป
<laughs> ทอดกลางทาง
น่
แนะนำคน
ตั้งชื่อน้องเลสแท็กเลย
เป็นคนเป็นไส้เลื่อนอย่ามานะ
ใช่
อืม
อืม
นี่ครับไปเรื่อน
ใช่
ไม่ปลอดภัยแล้วมาแล้วไม่เป็นไรครับ
แล้วคนที่เลื่อนแอปพอยแอปพอยเมนต์บ่อยๆก็ไม่ได้
อืม
มันจะเลื่อนเรื่อยๆอืม
นะเสียดายเนาะ พี่หนุ่มไม่ได้มานะ
อืมอันนี้
อืมไม่งั้นน่ะมัน
ครับนั่นกับตัวตัวที่จะต้องเก็บข้อมูลน่ะ
ใช่
อืม
พลาดได้ไง
ใช่
อืม
กล้องใหญ่โดนอย่างนี้นะ
อ่า
ก็มองซ้ายมองขวาหน่อย
อืม อืม
<laughs> บินเลย
อืม
<laughs> อืม ฝ่าฝืน
อืม มันโดนอยู่แล้วครับ
อืม
ถ้าบินปุ๊บเนี่ยมันยืนตามหลัง
โอ้
ว้า
โดนเขาตกน้ำไปแล้ว
หมายถึงว่า
หมายถึงว่ามีเบียร์เสร็จ บินตามหลังอยู่
อืม
โอ้โหแสดงว่ามันเขามี
เครื่องบินใน National Park
คือมันไม่มีมามาบอกตรงนี้
เรดาร์จับเหรอคะ
อืมนั่นบอก
ไม่มีหรอกว่ามันแจ้งแล้วมันส่งบินไปเก็บ
อ๋อ
บินไปถึงบ้าน
บินนอกเหนือเขต
มันจับสัญญาณได้อยู่แล้ว
โอ้โหื
อ ม
สัญญาณพวกนี้
ดาวเทียมดาวเทียมทั้งนั้นนะแถวนี้เนาะ
อือฮึมันจับได้หมด
ไม่พลาดเลย
อื้อหือ
มัน record อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ดังนั้นก็เอาว่าวกันแล้วกันครับ
อืม
เออ
เออว่าง่ายเออ
เล่นมา
วิ่งว่าวกันแล้วกันครับ
เราโกโปรห้อยห้อยว่าวนะ
เอาโกโปรติดขึ้นไปว่าว
ถือโอ้ชักเป้าชักเป้าตรงนี้เลย
อ่าเอาเชือกยาวๆวิ่งเลย
นี่ในสนามหลวงอ่ะ
อืม
ติด GoPro ได้อยู่ใช่ไหมว่าวขึ้นอยู่ใช่ไหม
โอ้สบายขึ้นได้
เออ อ่า
ว่าวหลังใหญ่ๆนะ
อ่า
ไม่โดนตรวจสอบจับสัญญาณเลย
ไม่รู้ ไม่รู้มันรู้เรื่องคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
คิดได้ไงเนี่ย
เจ๋งมากเลย
ใช่ พวกมันส่องมาเอ้านึกว่า ยู เอฟ โอ เนาะ
สนามหลวงอเมริกา
ว่าวบ้านกูนี่เองบอก ว่าวแถวสนามหลวงยืมมา มาจากสนามหลวง เมืองไทย
อืม
นึกว่า ยู เอฟ โอ กินกันอร่อยอร่อยมากเลยนะ
อืมแซ่บหลาย กินข้าวนอกบ้านครับวันนี้
อืม
อ๋อ
นานๆทีนะ
อืม
กินในบ้านมุมเดิมไง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
กินในบ้านกับโต๊ะ
ใช่
ข้างนอกมันอร่อย น้ำหรือเรื่องอะไรบางทีลืมเอา
อืม
อืม
ดีไหม
น้ำมันเยอะ
โอเค ไกล
กินข้าวเจ้าด้วย
คิดดูว่าเรามาตั้งแต่เช้าอ่ะมีรถตามเรามาแค่คันเดียว
นั่นน่ะสินะ แล้วก็มีรถสวนคันหนึ่ง
คนอื่นที่ไม่กล้ามาเพราะเขาไม่รู้ว่าทางมันไม่ดีไง
อืม
อืม
เพราะเรามันมันเตรียมพร้อมไง
อืม
ก็สมัยรถอาจารย์ที่ว่า
โอ้โหมารอบแรกนะ
มารอบสอง
อาจารย์มารอบแรกบุกเบิก
หมายว่ารถเฮียมาเหรอ ยืมยืมรถเฮียมาฮะ
รอบรอบแรกนั้นรถเก๋งก่อน
รถเก๋งเลยครับ
รอบรอบสองก็เป็นรถ
อ๋อ อ๋อเนี่ย
รถเก๋งอาจารย์ถึงนี่ป่ะครับ
อ้อม
อ๋อวนหลงอยู่นู่น
อืมก็ซ่อมไปนิดหน่อยเอง
เห็นหมองกาน้ำปะ หมองกาน้ำมา
สามพันเหรียญ
สามแยกนู่นป่ะ
แต่ว่าลง
อืมวนขึ้นไปนู่นใช่ไหม
รถเครื่องพังหมด
อือหือ
ครับสามพันเอง
ไม่ใช่สามพันบาทแล้ว
สามพันเหรียญ ซ่อมรถแสนหนึ่ง
อื้อหือ
ลำบาก
อือฮึ อืม อาจารย์อาจารย์ถาวรจันโด่ง
รอบแรก
สามเนาะ
ตอนนั้นเหรอ
ที่มาหลงรอบแรกอะ
รอบแรก
วันนี้ก็เป็นผู้นำไกด์ได้
โอ้โห
จัดทัวร์
อ้าว ถ้าจัดทัวร์หนึ่งพันเหรียญผมมานะ
เขาหน้ามา
รถคันเดียวเนี่ย
โอ้น่าใช้ได้นะ
พันเหรียญโอเคนะ
โอเคอ่ะมัน ต้องคนไม่เกินกี่คนอ่ะ
คือ ใช่
อืม
ไม่เกินสองสามอย่างนี้
อืมโอเคนะ มันเป็นระดับโลกเห็นเนี่ย
อือหือ
ไม่เคยมีที่ไหนในโลก ตอนแรกนึกว่าเล่นอะไรนะ
มีนะครับ
มีมี เขียวๆนี่อย่างหวานเลยอ่ะไม่เคยเห็นอ่ะ
อืม
อืม
หวาน ผมนึกว่าตอนแรกปกติเขียวๆอย่างนี้คือ
เปรี้ยว
อืม
อืม
ผมเลยไม่เคยซื้อเลย เอาซื้อไปแล้วครับ เขียว
อิ่มแล้วเหรอ แอปเปิ้ลไง
หมูกินนิดเดียว
กินได้แค่นี้พี่นอน
มา มีดก็มีนะ
แล้วก็มามาเขา
มีดแล้วก็มีนะ
ไข่เจียว
พอแล้ว
อืม
เดี๋ยวอ้วนครับ
ผมพูดนะ
ผมไม่เป็นไร ผมไม่ใช่คนขับผมกินเต็มที่
อืม
ถ้าคนขับกินข้าวเหนียวแล้วมันจะง่วง
รักษาหุ่นช่วงนี้รักษาหุ่น กินเยอะไม่ได้
รักษาทำไม
รักษาทำไม
อ้วนแล้วลงยาก
อืม
ผอมเนี่ยยังอ้วนได้อยู่นะ
อืม
มาคนผอมก็จะผอม คน
กลัวสาวไม่ชอบ
ไม่มีชอบอะไรเรื่องเรื่อง
เห็นว่าจัดปาร์ตี้ตลอดก็
โอ้ย
ที
อืม
ไม่เลย
เดียวก็เสียตัวแล้วเออไม่ได้ครับ
โอ้ยหมดท่าเลย
อืม
ชิกแล้ว
รักษา virgin อย่างเงี้ยไปบวชใหม่ได้
อืม
อืม อืม
ครับ
อืม
ขยะแล้วครับ
อิ่มแล้ว
อืมน้ำ
อิ่ม
มาสักถุงก็
น้ำน้ำน้ำ
เดี๋ยวทางออกไปก็เขย่าลงอีกครับ
<laughs> วันนี้
อัดลงเยอะไม่ได้นะเดี๋ยว
กลัวเหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวมันออก
เดี๋ยวเขย่าออก เขย่าลงเสร็จปุ๊บ
เขย่าลงไม่เป็นไรนะเขย่าออกในแย่นะ
ตี แล้วเขย่าออก
อันนี้ยุ่งเลยอุตส่าห์กินไป
อือหือ
ขยันขยัน
ต้องเดิน warm up นิดหนึ่ง
อืม คิดว่าประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งน่าจะถึงบ้าน
ถึง
ถึงนะ
ถึง
น้ำ น้ำ
เพราะออกนอกมันวิ่งเร็วได้อยู่แล้ว
อืมเหยียบ
เจ็ดสิบแปดสิบ
อืม
ไม่ใช่สิ
เลย
เมื่อเช้านี่ไม่ใช่เจ็ดสิบอะไรเลยนะร้อยนะครับ
เล่นขาวรถเฮียอยู่ตรงไหน
ท่านอาจารย์นรินทร์ขับขับเร็วมาก
นานเก่งบอกว่าเนี่ยตามตามประกบมากับตัว
อืม
ตามมาติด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 ไหนมองไม่เห็นด้วย ยาวกันอยู่
แต่ยังไม่เห็นเลยเฮียบอกว่านี่ไงนี่ไงเห็นพี่ทักแต่กำลังก้มหน้าอยู่
อ่ะมาเลยคันนึง
อืม
อืม
แล้วก็คือบุกมาเหมือนกัน
รถจิบ
รถนี้มันได้อยู่
อืม
อย่างนี้ได้ออฟรถอยู่แล้ว
อืม
อืม
คนเนี้ย นี่หนกฟังขโมงคงเสียงมาหรือไปก็มึง
อืม สายขึ้นนะ
อืม
น้อยนะนักท่องเที่ยวมาน้อย
น้อย ก็มันมา ก็เสี่ยงชีวิต
อืม รถเนี่ยสำคัญ
อ่า ผมเพิ่งรถไอ้ที่เช่ามาแปดพันไมล์
นู้น มาจากไหนวะ
หลงมา มันตอนนี้ก็ไปไกลเหมือนกันอ่ะ
อืม
เอาออกไป
มีแบบนี้อีกไหม
ไปทาง ฝั่งแคลิฟอร์เนียแล้วตรงไปผมดู map แล้วตรงมาทางแคลิฟอร์เนียน่ะ
โอ้
เป็นภูเขา
อยู่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะ
อืม ตั้งแต่เข้ามาไม่เคยเห็น สิบเอ็ดโมงเองคิดดูเลย
อืม
ปกตินั่นตั้งประมาณเที่ยงเที่ยง
อืม
มาถึงนะ
ครับ โอ้โห กินได้เยอะมากครับ
อืม
เพราะว่ามันขย่อนขย่อนลงไปเมื่อเช้าเมื่อกี้นี่
ถูกต้อง มันเรียงเม็ดเรียบร้อย เช้าไม่ได้กินด้วย
อืมไม่กินด้วย
กาแฟ
กินมาหนึ่ง
กาแฟสองแก้ว
กินมาในรถ
อืม
นะ
กินมารสหน่อย
กาแฟสองแก้วเอง
โทนสีเดียวกันหมดเลยเนี่ยเทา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 
อืม
ดี
อืมเราต้องเป็น
เออกางเกงเสื้อ
ตอนนี้รู้จักแต่งตัวเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ดีนะเมื่อวานไม่ซื้อแก๊ปเมื่อวานไปกับพี่หนุ่มจะซื้อแก๊ปอยู่ ไม่เอาดีกว่า
นี่ อย่างเงี้ยเหมือนกันเลยฮะ
ไม่งั้นใส่มาเหมือนเลย
เอ
อืม
อ
พอพอพอถือจับมาแล้วไงไม่เอาดีกว่าวาง
พวกเรา hiking อย่างเงี้ยมา hiking
ใช่
อ่าหมวกให้ขึ้น
ป่าเขา
วันนั้นเอาไปลงเรือ
อืมใช่เอาไปลงเรือ
เหรอ อ๋อสเก็ตบอร์ดเหรอ
อืม
paddle board โอ้พวกนั้นมาจากทางนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดา
อืม
อืมหวาน
หลายคันอยู่
ไม่หวานไง
รถหน่อยได้คัน
ไหนรถหน่อยนะว่าน้อยนะ
โฟวิว
โอ้
โกวิวเหมือนกัน
โอ้ยได้
เชฟวี่
อืม ไปจอดข้างทางไม่ใช่คุยหรอก
อืม อันนู้นอะไร อันนู้นสองผัวเมียมั้ง
สงสัยทางตันว่าไป
อืม
อืมถ้ามันตึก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 มันก็ไม่เอาแล้ว
เจ้าว่าไม่เขาเมื่อทั้งนี้บนบ่
อืม
เขาเมื่อ ไม่มีบอลบอก
เข้ามาทางนี้ก็ออกทางนี้เหรอ
คุยกับเขาแล้ว
เป็นไง
เขาไปนอนตรงนู้นเมื่อวานเขามาไม่เจอ
เกิดมาชาติหนึ่งจะได้มากินข้าวในนรก
อ๋อ
ง่ายนะบอกให้
โอ้โหปากทางนรกนะ
โอ้
หลุมนรกเลยนะ
อยู่สวรรค์มานานแล้ว
มากับพระอัน ทำอะไรไปนรก ได้เหยียบหินในนรกมาแล้ว
หลังงงว่าพวกนี้มันทำอะไรกันวะ
แล้วบอกน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกนรกนะ
นำเป็นนรกอีกต่างหาก อ่ะเคลียร์
อ่ะ พวกกระพงงงพวกนี้มันมาที่ไหนกินข้าวเนี่ย
มันมาทำอะไรของมันวะ
อืมอร่อย
เอาเลยเอาไปกินในรถก็ได้เอาไปเลย
นี่มีข้าวอยู่อันนี้เอาไปกินได้
เดี๋ยวขอปอกขอปอกก่อน
บอกแล้วห่อใส่ถุง
ฮะ ใช่ โอ้ยมันอร่อยจัง
อืม
อืม
เอาไปกินไหม
เอามา
ไม่เอาให้พี่ภูมิเอาอะ
ไปเลย
เอามาเลย
ไปเลย
พี่ภูมิก็มีกับข้าวอะเฮีย
จุ่มหรืออะไรนี่แหละ
กูไม่เอาก็เสร็จเรา
เห็นเขาไปนั่นเนี่ยไปซื้อหมูซื้ออะไร
อืม
ถ่ายรูปพวกมันบ้างสินะถ่ายรูปนิ่งอ่ะ
คอสโกมาเต็มเลย
หาเรื่องยังอ่ะ
เอาตั้งนะเดี๋ยวถ่ายให้มาเข้ามา
อันนี้ไม่เอาดิ
อืม
ไม่เอา
เอามา
ไม่ที่บ้านมีแล้วไง
เอาหันหน้ามา
โอเค
ปาร์ตี้คืนนี้ไงเ
นี่หน่อยพวก
ตั้งงานห่อ
ขาปาร์ตี้ตั้งแต่
อ่ะหันหน้ามา
พวกกินข้าวใน
บ่ายแล้ว
อันเนี้ยข้าวเจ้า
นรกเนี่ย เอ้ย
เอาป่ะ เอาก็ได้ไปกินในรถดิ
ให้ให้พี่หนานให้พี่หนานเอาไป
ใจ
จะค่ะ
ข้าวทอดไข่นะพี่หนานไปกิน
พวกกินข้าวในนรกเนี่ย โอ้โห
ขอบคุณครับ
ใครมาไม่รู้นะ
อ่านี่มีแล้ว
เอาละครับ อิ่มแล้วเด้อไปแล้วครับ กับข้าวมื้อนี้อร่อยมากนะครับที่ Death Valley ครับ
ได้บรรยากาศมาก
ไม่อยากอิ่มเลยแต่
สุดยอดไม่อยากอิ่ม
ไม่อยาก
ต้องอิ่มนะ
เลยนะ
อิ่มเลยอะแต่ต้องอิ่ม
แต่ต้องต้องต้องอิ่มนะ
ไม่เป็นไรครับกินไปเรื่อยครับเอาละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเอ
พี่ทันกินไปเรื่อยๆจะยังปอกแอปเปิลอยู่
อ